ทุกคนเคยคิดอยากจะมีพี่ชายไหมคะ โอ้เจ้านายจะมีใครทำไม แล้วกระดิกทำไมเนี่ยอยู่เดี๋ยวนี้เลยเนาะ ถ้าพี่อยากจะมีพี่ชายมันก็พอมีวิธีนะคะ อืม น้องคนนั้นบอกว่าให้พี่มาหาพี่ชายที่นี่ค่ะทุกคน แล้วดู พี่คะ เป็นพี่หนูนะ ได้เลยจ้า แล้วดูทุกคน พี่มาชวนพวกเขา ให้เป็นพี่ชายของพี่ แล้วดู ไม่มีใครสนใจพี่เลย
เอ่อให้ผมเป็นพี่ให้ไหมครับ
ไม่อะค่ะ คุณแต่งตัวไม่ผ่าน
อืม ยังจะเรื่องมากอีกอุตส่าห์มาคุยด้วย
บางทีคนเรามันก็ต้องมีเลือกบ้างป่ะทุกคน ถ้าเกิดว่ามีพี่ชายที่แบบว่าเออ ไม่ใส่ เสื้อแบบนั้น แล้วเดินไปเดินมาก็อาจจะโดนตำรวจจับได้นะ แล้วเจ้านายจะมีพี่แบบไหน โอ้ยปวดหัวแทนค่ะ หัวจะปวดจนจะเป็นลม มันก็ต้องมีสักคนนะนี่ที่เจ้านายจะรับสมัครเป็นพี่ชายได้อะเนาะ แต่ดูแต่ละคนนี่ ถ้าเกิดว่าพี่อยากจะมีพี่ชายจริงๆแล้วก็ พี่ควรไปส่องที่อื่นค่ะ ไม่ใช่มาส่องผู้ในนี้หนูคิดว่าควรไปข้างนอกนะคะ
แล้วผมก็ไม่อยากจะมีพี่เป็นน้องสาวแล้วครับ
ใช่ เพราะว่าเพื่อเราจองพี่ชายคนนี้แล้ว โอเค พี่คิดอะไรดีๆออกแล้วทุกคน วิธีการพิชิตใจ ผู้ชายที่จะมาเป็นพี่ชายให้กับเราก็ต้องมีไก่ย่าง มันเกี่ยวไหมอะ อ่ะ งั้นตกปลาให้ก็ได้ มาเป็นพี่แล้วนะ ขอร้อง บ้าเลยของเธอฮะ
อย่ามายุ่งกับพี่ของผมนะ เออ